สวัสดีค่ะวันนี้จะหวาน brandname Supergirl อีกแล้วนะคะ วันนี้แน่นอนค่ะวันนี้หวานก็จะมารีวิวกระเป๋าให้ดูกันอีกแล้วนะคะ จะรีวิววันนี้นะคะ ก็จะเป็น Gucci Horsebit หนึ่งเก้าห้าห้า นะคะ เป็นรุ่นมินิค่ะ หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่าเป็นแบบ phone bag อะไรอย่างนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีทั้งแบบไซส์ที่เป็นแบบแนวนอน แล้วก็แนวตั้งอะไรอย่างนี้นะคะ ที่รีวิววันนี้จะเป็นแนวนอนนะคะ ที่เห็นในคลิปนะคะ เวลาเปิดปิดนะคะ เราก็จะใช้การสอดเข้าไปนะคะ แต่มันก็จะมีแม่เหล็กนะคะ เพื่อที่จะแบบให้แบบติดได้ง่ายขึ้นนะคะ เวลาเปิดปิดเนาะ รุ่นนี้นะคะคือจุของได้เยอะนะทุกคน เพราะด้านในเขาจะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านในอ่าเดี๋ยวมาดูด้านใน ด้านในจะเป็นแบบซับกำมะหยี่นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีช่องอะไรนะทุกคนรุ่นนี้นะคะ ก็คือใส่ของได้เยอะนะมือถือพวกแบบไซส์พวกแบบ Pro Max อะไรอย่างนี้ก็คือใส่ได้ด้านหลังก็คือจะเป็น canvas แล้วก็ขอบขอบเขานะคะ ก็จะเป็นหนังนะคะอ่าส่วนสายนะคะก็สามารถปรับได้เจ็ด step ด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปให้หวานด้วยนะคะ